ม่มชาแนล นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันในไลฟ์สดเนาะ ก็มีปัญหาเรื่องการเครื่องบ้างนิดหน่อย ยายแหม่มก็ยุ่งๆด้วยเนาะ <coughs> วันนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ เพิ่งกลับมาลองดูอีกทีนึงเนาะ พอไลฟ์ไปไลฟ์ไปแล้วมันหยุดมันตัดอย่างนี้เนาะ หลานมาก็ให้หลานทำให้ แต่ทำไม่ครบอีกอะ หลานกลับไปกรุงเทพฯแล้ว <coughs> หลานมาช่วงวันแม่ เราก็มัวแต่สังสรรค์กันวันแม่เนาะ ก็เลยไม่ได้เช็คดู ให้หลานทำให้เนาะ ก็มาทักทายเพื่อนๆ มาทักทายเพื่อนๆ นานห่างหายกันไปแล้วเนาะ หลายคนคงจำหน้ายายแหม่มไม่ได้แล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่สวนดอกไม้ ไม่ใช่สวนของตัวเองหรอกค่ะ ไปซื้อเขา ไปซื้อเขาสวนดอกดาวเรือง ไปอีกฝั่งฟากหนึ่งของจังหวัดสกลนคร <coughs> ของเราปลูกไม่ไหวค่ะ แมลงศัตรูพืชมันเยอะ ศัตรูที่ชอบกินดอกดาวเรืองมันเยอะ ยายแหม่มก็เลยไม่ได้ปลูก ก็ปลูกก็อยู่ ถ้าป